สวัสดีครับมาพบกับ RAN Review นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ท่อ RAN ป้ายแดงนะครับเช้งย่นนะครับผม ดูครับ งานป้ายแดงนะครับผม นะครับ รอยเชื่อมเนียนๆนะ เนี่ย เป็นตัวป้ายแดง เดี๋ยวเป็นคอยิบตัวนี้เป็นคอ28นะครับคอ28เดี๋ยวเราจะมาใส่ รถ คันนี้กันเลยครับแล้วก็ฟังเสียงกันดูว่า มันจะเป็นยังไง มันจะพอไหมแต่ตัวนี้มันเป็นไส้แป๊บตะแกรงนะครับผมเป็นแป๊บตะแกรง ไส้ 1.6 ตะแกรง 1.6 นะตัวนี้ ไม่อยากให้มันดังมากตัวนี้เจ้าของเขาไม่อยากให้ดังมากนะครับ แล้วก็ ป้าย นี้เราก็มีฟิล์มนะป้ายของRANมีฟิล์ม ถ้าลอกออกนี่ก็ สีก็ ใสเลยนะครับ แจ่มแจ่ม แจ่มบุ เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่กันเลยนะครับผม ตอนแรกนะ เราก็ ใส่คอก่อนนะครับ เดี๋ยว มาดูตอนใส่เสร็จกันเลยนะครับผม ประกอบปลายท่อให้เรียบร้อยครับ มาดูทรงครับดูทรง เป็นไงบ้างครับ เข้ากับตัวรถไหมครับ มา ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูทรงกันก่อน ท่อรันนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นท่อย่นเช้งนะครับป้ายแดง ของรันนะครับตัวนี้เป็นคอธรรมดานะครับผมคอ28เรามาดูท่อแล้วนะครับตัวนี้ก็ เป็นอาร์มคันนี้ก็ใส่อลูมิเนียมนะครับเป็นโชคพอต เป็นแนวทางครับ เผื่อใครแต่งรถสไตล์นี้ครับ นะครับ แฟนพันธุ์แท้ RAN Review ครับต้องมีสติกเกอร์ครับ เรามาฟังเสียงท่อรัน ทรงย่นไส้ตะแกรงกันนะครับ ไส้ตะแกรง 1.6 เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดินเบากัน นุ่มๆครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเดินเบากันนะครับอีกรอบ ฟังเสียงเดินเบานะ เงียบครับ ไม่ดังมาก ไส้ตะแกรงเงียบๆไม่ดังมากครับ แต่ดังช่วงเราวิ่งแค่นั้นแหละครับผมของท่อรันป้ายแดงนะครับ ถ้าเราเดินเบาก็เสียงนุ่มๆครับ เดี๋ยวไปดูตอน ขับวิ่งกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของท่อรันนะครับเป็น ไส้ตะแกรงนะตะแกรง 1.6 เดี๋ยวเราเทสให้ฟัง เป็นของแท้ เสียงนุ่มๆนะเนี่ย มาถึงบ้านไทยเครื่องเลย ดู เป็นไงวัยรุ่นเสียงพอไหมครับ มาฟังกันครับลั่น ไม่ลั่นเท่าไหร่นะ ท่อรัน RAN ป้ายแดงใครๆก็รู้จัก วัยรุ่น ท่อย่นเชง RAN ป้ายแดงนะครับผมก็ เสียงก็ประมาณนี้นะไส้ตะแกรง 1.6 ไม่ลั่น นุ่มๆนะครับ ใส่110 ไอนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะมีท่ออะไรมาอีกเดี๋ยว จะจัดให้ชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมติดตามด้วยนะครับผมช่อง RAN Review นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ขอบคุณครับ